สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาย่าที่ซันออโต้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องรัฐที่ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ
แล้ววันนี้มาพาดูรถกระหน่ำนำมาเซลกันเลยนะคะที่ซันออโต้รวม Suzuki Swift ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เรามาจัดราคาจัดหนักจัดเต็มนะคะ จัดโปรโมชั่นร้อนแรงให้พี่ๆ จะเหลือสักเท่าไหร่กันเชียว
ไปดูเลย คันนี้เลยจ้า Suzuki Swift นะคะ ตัว All New 1.2 ตัว GL CVT ปี 2019 ใหม่วิ่งแค่ 80,000 ราคาปกติขาย 429,000 บาท ให้ส่วนลดพิเศษสุดๆ ไปเลยค่ะ คันนี้เหลือขายเพียง 299,000 บาท
และน้องคันนี้เลยค่ะ Suzuki Swift ALLNEW 1.2 GL CVT รถปี 2018 จากราคา 339,000 บาท วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้นะคะเหลือขายแค่เพียง 299,000 บาท
คันนี้ก็ 299
คันนี้ก็ 299
อย่าลืมนะคะ อยากได้รถสักคันคิดถึงซันออโต้ค่ะ
คันรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับตั้งที่ซันออโต้
ซันออโต้